สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงโครงการที่พวกเราได้จัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าโครงการออมตามรอยพ่อนั่นเองนะคะ โดยสมาชิกผู้รับผิดชอบมีทั้งหมด ห้า คนนะคะ ได้แก่หนึ่งนางสาวกัญญารัตน์คงคา สอง นางสาวกฤษณาแก้วศรีนวล สาม นางสาวจุฑาทิพย์ราชา สี่ นางสาว Thantiphon พึ่งศรี และ ห้า นายพีรวิทย์กองไตค่ะ ชื่อกลุ่มของพวกเรานะคะ มีชื่อว่ากลุ่มนักล่าปัญญากลุ่มที่ สอง วัตถุประสงค์ที่เราจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อฝึกนิสัยการวางแผนในการใช้จ่าย และมีวินัยในการออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมาเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษานะคะ มีเงินเก็บไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีสถานการณ์โควิดเข้ามานะคะจำเป็นอย่างยิ่ง และสุดท้ายนะคะ ก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยตระหนักถึงการออม การดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ ตามรอยพ่อหลวงนั่นเองค่ะ
หลักการและเหตุผล หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงความเป็นอยู่ และการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ปัจจุบันนักศึกษาส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ทั้งที่ยังไม่สามารถหารายได้ด้วยตนเอง ส่งผลให้พ่อแม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น นักศึกษาจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มาใช้ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยยึดแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลัก โครงการนี้ส่งเสริมให้รู้จักการวางแผน บริหารการใช้เงิน รู้จักการออมเงิน และยังสามารถนำกระบวนการนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาภายในกลุ่มจำนวน ห้า คน สถานที่การดำเนินโครงการ หอพักนักศึกษา
รายละเอียดการดำเนินโครงการระยะสั้น หนึ่ง วางแผน ประชุมร่วมกันเกี่ยวกับการจัดทำโครงการ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง สอบถามความถูกต้องของโครงการ วันที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับโครงการ ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขั้นที่สี่ ติดตามและประเมินผล ขั้นตอนที่ห้า รายงานผลการดำเนินงาน วันที่ สิบแปด ตุลา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวพระราชดำริ หรือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่น้อมนำมาใช้ในการดำเนินโครงการ ในหลวง รเก้า ทรงเป็นต้นแบบของกษัตริย์นักออม ซึ่งมีแนวปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง สมเด็จย่าปลูกฝังเรื่องการออม สอง ฝากเงินกับธนาคารอย่างเป็นประจำเสมอมา สาม ประหยัด มัธยัสถ์ เป็นที่สุด สี่ บัญชีครัวเรือน แก้ปัญหาความยากจน ห้า พอเพียงพอประมาณ แต่ไม่สุดโต่ง หก ลงทุนควบคู่ไปด้วย และ เจ็ด ออมแล้วรู้จักให้ด้วย หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวง ร.เก้า ทรงคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประกอบไปด้วยสามห่วงสองเงื่อนไข คือ หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม ภูมิคุ้มกัน และสองเงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม
ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบแปด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดของโครงการ ด้านปริมาณ หนึ่ง ร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษาทุกคนเข้าร่วมโครงการออมเงินตามรอยพ่อ สอง ร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษามีเงินออมเก็บไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็น สาม ร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษาได้รับทักษะความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์ในการบริหารเงิน ด้านคุณภาพ หนึ่ง นักศึกษาทุกคนมีนิสัยรักการประหยัดอดออม สอง นักศึกษาทุกคนมีการวางแผน จัดการด้านการเงินและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สาม นักศึกษาทุกคนมีทักษะความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในการบริหารเงิน ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถวางแผนในการใช้จ่ายและตระหนักถึงการออมโดยใช้เงินอย่างถูกวิธี สอง มีเงินเก็บสำรองเป็นของตนเองโดยไม่เดือดร้อนกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน สาม มีความตระหนักถึงความสำคัญในการออม ใช้จ่ายเงินอย่างรู้คุณค่าว่าการออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณในการดำเนินโครงการ สองร้อย บาท ค่ากระปุกออมสิน สามสิบ บาทต่อคน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าสมุดบันทึกรายรับรายจ่าย สิบ บาทต่อคน รวมทั้งหมด ห้าสิบบาท
ในระหว่างดำเนินโครงการพวกเราได้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงเจ็ดแนวคิด ซึ่งภายในเจ็ดแนวคิดนั้นได้นำมาใช้ทุกข้อ แต่เราจะยกหัวข้อที่สำคัญที่เรานำมาใช้เป็นหลักนั่นก็คือ การประหยัดมัธยัสถ์เป็นที่สุด โดยเราเลือกที่จะประหยัดโดยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้มองเห็นค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้เราตระหนักในการออมไม่ใช้สุรุ่ยสุร่าย ซึ่งตรงกับการทำบัญชีครัวเรือน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และหลักการที่เราได้นำมาใช้เกี่ยวกับการออมนั่นก็คือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข เราจะใช้จ่ายอย่างพอประมาณ และคำนึงก่อนว่าสิ่งที่จะซื้อนั้นเหมาะสม หรือมีใช้อยู่แล้วหรือไม่ โดยการตัดสินใจจากจำนวนเงินที่ใช้ในแต่ละวัน และนึกถึงอนาคตก่อน ซึ่งต้องใช้ความรอบคอบและตระหนักเสียก่อนเกี่ยวกับการออมและการใช้จ่ายในแต่ละวันนั่นเอง
ตัวอย่างการออมในรูปแบบต่างๆนะคะ หนึ่ง การออมเงินโดยการหยอดกระปุก สอง การออมเงินโดยการทำตาราง สาม การออมเงินโดยการใช้แอปพลิเคชัน เช่น แอป Money Lover ค่ะ เป็นแอปที่เชื่อมต่อได้ทั้งบนโทรศัพท์แล้วก็ในแท็บเล็ต สามารถใส่บันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ได้ง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อน แล้วก็มีการสรุปรายจ่ายนะคะ เป็นกราฟวงกลมค่ะ ทำให้เกิดความเข้าใจง่ายค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ มีการออกแบบที่ดูเรียบง่ายค่ะ แต่ดูมีสไตล์ เหมาะกับการใช้งานของคนในยุคใหม่ค่ะ สี่ นะคะก็คือการออมเงินในแอปธนาคารนั่นเองค่ะ คือเราสามารถเปิดบัญชีได้สองบัญชีเลยนะคะ โดยเลือกบัญชีใดบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีที่เอาไว้ออมเงินนั่นเองค่ะ ข้อดีนะคะก็คือสามารถเก็บออมเงินได้ง่ายค่ะ ฝากได้ทุกครั้งเมื่อต้องการ ทั้งในรูปแบบออนไลน์หรือออฟไลน์ แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำ ได้รับดอกเบี้ยที่แน่นอนด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถือเป็นการสร้างวินัยในการออมด้วยอีกค่ะ
สิ่งที่ได้รับคือ มีเงินออมและเงินเก็บมากขึ้น สามารถนำเงินออมและเงินเก็บไปใช้ในยามที่เดือดร้อนได้ นอกจากนี้ยังรู้จักการใช้เงินคุณค่าของเงินมากขึ้น
ขอขอบคุณเครดิตรูปภาพจากเพจอภินิหารเงินออม เว็บไซต์ เฮงลิสซิ่ง คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำในระดับสากล สามารถพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืนโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เว็บไซต์ กระปุก และวิดีโอ วิดีโอกิฟต์จาก อินสตาแกรม แอป InShot ในการตัดต่อวิดีโอ เสียงเพลงจากแอป InShot สถานที่จัดทำโครงการและวิดีโอ หอพัก และสุดท้ายขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการที่ให้คำแนะนำอย่างดี อาจารย์ศักดิ์ชัยเพชรสุวรรณค่ะ